รายการนี้เนี่ยในขณะนี้ในส่วนของการเตรียมทีมนะครับเราก็เตรียมทีมอยู่แล้วที่ร้อยเอ็ดนะครับเราเตรียมความพร้อมกันอยู่ที่ร้อยเอ็ดทั้งชายและหญิงนะครับก็ไปฝึกซ้อมกันที่นั่นมาโดยตลอดนะครับก็ในส่วนของความคุ้นเคยกับสนามอะไรเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาอะไรเราก็คงมีความพร้อมส่วนความพร้อมของนักกีฬาเราก็ ก็บอกกับนักกีฬาบอกผู้ฝึกสอนว่าการแข่งขันระดับโลกเนี่ยเราไม่ได้หวังผลที่จะไป สู่ใช้เป็นเลิศหรือชนะเลิศอะไรนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็บอกกับทั้งโค้ชและผู้ฝึกสอนว่า ของดีๆมาถึงบ้านเราแล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนทำหน้าที่ให้เต็มที่ในส่วนของการแข่งขันแต่สิ่งที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทีมต่อไปก็คือการสะสมเก็บเกี่ยวประสบการณ์ดูจากการแข่งขันระดับโลกของทีมต่างๆนะครับซึ่งมาจากทั่วโลกเนี่ยมันทีมชั้นนำของโลกทั้งนั้นนะครับเป็นตัวแทนของแต่ละทวีปเนี่ยดูเขาแล้วก็เอามาเป็นประสบการณ์สำหรับการที่จะพัฒนาตัวเองและก็ในส่วนของผู้สอนก็ขอให้นำมาเพื่อพัฒนาเทคนิคในเรื่องการที่จะฝึกสอนนะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นโอกาสสำคัญเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ในส่วนตรงนี้เราเป็นวัฒนธรรมของทีมวอลเลย์บอลเราอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในร่มหรือชายหาดทุกคนต้องทำหน้าที่ให้เต็มที่และในขณะเดียวกันก็ต้องทำหน้าที่ในฐานะที่เป็น ตัวแทนของประเทศไทยในมิติของวัฒนธรรมวิถีชีวิต ใจสู้นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสมีสัมมาคารวะมีการไหว้มีการแสดง ความเป็นมิตรที่ดีนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะครับก็ได้ฝากกับนักกีฬาและฝากผู้ฝึกสอนไว้ก็ทุกคนจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับทั้งในส่วนของนักกีฬาและก็ในส่วนของเป็นตัวแทน คนไทยทั้งประเทศนะครับ
ครับสำหรับรายการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด ชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปี ที่ จะ แข่งขันใน จังหวัดร้อยเอ็ดในช่วงระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นี้นะครับ ก่อนอื่นต้องเรียนว่าจนถึงณขณะนี้จังหวัดร้อยเอ็ดโดย ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดได้ร่วมมือร่วมใจกันในการเตรียมงาน ก็จนถึงขณะนี้เรียกว่ามีความพร้อมน่าจะเกือบ 100% แล้วนะครับ เราเตรียมความพร้อมไว้ทุกๆด้านนะครับทั้งในเรื่องของสนาม การแข่งขันเรื่องของบุคลากรที่ใช้นะครับแล้วก็เรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่พักนักกีฬาอาหารการกินต่างๆเนี่ยแล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของการรักษาความปลอดภัยให้นักกีฬาแล้วก็ทีมที่มาเยือนจังหวัดร้อยเอ็ดของเราด้วยเราตระหนักว่า การแข่งขันในครั้งนี้เป็นระดับโลกนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ร้อยเอ็ดได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยในการเป็นเจ้าภาพเนี่ยถือเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ก็จึงอยากจะ เรียนบรรดาพี่น้องสื่อมวลชนว่าเราเตรียมการไว้ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้เกิดความมั่นใจได้ในเรื่องของการเตรียมการ ในส่วนของผลที่จะได้จากการแข่งขันนั้น เราก็คิดว่า ในส่วนของการกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดของเราก็คงจะมีพอสมควรนะครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ย ขณะนี้ ได้มีการประชาสัมพันธ์ไปในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดร้อยเอ็ด เราเองหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงถึงเรื่องราวของการแข่งขันในครั้งนี้ก็ได้รับความสนใจจาก แฟนๆกีฬา โดยเฉพาะกีฬาวอลเลย์บอลเนี่ยเรียนพวกเราอย่างนี้จังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเรามีนักกีฬาวอลเลย์บอลที่สำคัญที่อยู่ใน ทีมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นคนร้อยเอ็ดแล้วก็คนภาคอีสานเนี่ยสนใจกีฬาวอลเลย์บอลอย่างยิ่งเลย นะครับ ก็จะสังเกตจากการจัดการแข่งขันกีฬาวอลเลย์บอลชายหาดในครั้งที่ผ่านมา ซึ่งเราได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดในระดับทวีปเอเชียเนี่ยก็จะมีคนมาดูเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นผมมั่นใจว่าก็คงจะช่วยในเรื่องของการท่องเที่ยว
ร้อยเอ็ด และก็ท่านบรรจงโฆษิตจิรนันท์นะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองร้อยเอ็ดท่านนายกได้กรุณายืนยันกับพวกเราว่าทาง อบจ.ก็พร้อมนะครับที่จะมาเป็นส่วนหนึ่ง ท่านอาจารย์ชลิตท่านผู้ว่าท่านนายกอบจ.ท่านนายกเทศมนตรี นะครับเมืองร้อยเอ็ดที่ ข้อผูกมัดกันระหว่างสมาคมกับสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับและในขณะเดียวกันเราก็รับปากกับท่านผู้ว่าท่านนายกไว้ว่า
นักกีฬาเจ้าหน้าที่นะครับ แล้วก็สื่อมวลชนนะครับ นำเอาการแข่งขัน ระดับโลกนะครับ
ครับอีกสู่ระดับนานาชาติด้วยซึ่งจะขอความกรุณาท่านเดิม
สหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชียด้วยนะครับ ก็พยายามสนับสนุนให้ที่นี่เป็นศูนย์ฝึก นะฮะวอลเลย์บอลทีมชาติของแต่ละประเทศ
จะมา จะได้ขยับ
ในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
เข้ามาด้านใน
ก็เก็บตัวอยู่นั่นเลยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยผมว่า
จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านนายกบรรจงโฆสิตธีรนันท์ท่านนายกเทศมนตรีประเทศไทย นะครับ ทำเป็นเจ้าภาพในนามประเทศไทยต้องขอขอบคุณสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยที่
ในพื้นที่ในการจัดการแข่งขันระดับโลกที่ในเขตเทศบาลของพวกเราเนี่ย ใบหน้าเป็นเลขศูนย์นะ